สวัสดีค่ะนักศึกษา วิชาทฤษฎีองค์การสมัยใหม่นะคะที่เราจะสอบกันจะมีข้อสอบปรนัยนะคะหรือข้อกาจำนวนหนึ่งร้อยข้อนะคะจะออกข้อสอบทั้งหมด ห้า บทด้วยกันเริ่มจากบทแรกก็คือบทที่หกนะคะสภาพแวดล้อมองค์กรนะคะนักศึกษาต้องทำความเข้าใจว่าสภาพแวดล้อมใน สภาพแวดล้อมขององค์กรเนี่ยแบ่งได้เป็นสองประเภทหลักๆคือสภาพแวดล้อมภายนอกและสภาพแวดล้อมภายในนะคะสภาพแวดล้อมภายนอกคือปัจจัยที่เราสามารถควบ ควบคุมไม่ได้นะคะแต่มีผลกระทบกับเราแบ่งได้เป็นสองแบบด้วยกันก็คือสภาพแวดล้อมภายนอกทั่วไปนะคะ สภาพแวดล้อมภายนอกทั่วไปแล้วก็แบ่งได้เป็นสภาพแวดล้อมเฉพาะธุรกิจนะคะก็ แตกต่างกันยังไงให้นักศึกษาลองไปศึกษานะคะแล้วก็สภาพแวดล้อมภายในองค์กรซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมที่เราสามารถควบคุมได้นะคะเป็นปัจจัยที่เราควบคุมปรับเปลี่ยนได้ ทีนี้นักศึกษาต้องทำความเข้าใจเพิ่มเติมในประเด็นของนะคะลักษณะของสภาพแวดล้อมนะคะว่าลักษณะของสภาพแวดล้อมเนี่ยมีความไม่แน่นอนนะคะเรื่องของทรัพยากรในสภาพแวดล้อมสภาพแวดล้อมด้านเทคนิคด้านสถาบันและเรื่องของความสัมพันธ์ขององค์กรเนี่ยอะไรเป็นอย่างไรนะคะทรัพยากร เอ่อเกี่ยวข้องยังไงกับสภาพแวดล้อมนะคะอะไรคือทรัพยากรหายากอะไรคือทรัพยากรที่สมบูรณ์นะคะก็ต้องทำความเข้าใจนะคะแล้วก็สภาพแวดล้อมเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะเป็นเพราะความไม่แน่นอนนั่นเองของสภาพแวดล้อมนะคะ ความเป็นสถาบันคืออะไรความเป็นสถาบันหรือความเป็นเทคนิคความเป็นเทคนิคก็คือเรื่องของการต้องมีความเชี่ยวชาญความรู้ในศาสตร์นั้นๆนะคะและความเป็นสถาบันก็คือความมีกฎมีระเบียบนะคะของสภาพแวดล้อมขององค์กรนั้นๆนะคะนักทฤษฎีแต่ละคนเนี่ยก็ได้ให้ศึกษาเนาะความสัมพันธ์ระหว่างสภาพแวดล้อมแล้วก็องค์กรไว้นะคะนักทฤษฎีแต่ละคนว่าอย่างไรนะคะอย่างเช่น โครงสร้างองค์กร ที่แบ่งแบบมีชีวิตกับแบบเครื่องจักรกลเนี่ยเป็นแนวความคิดของใครนะคะ ต่อมานะคะในบทที่เจ็ดเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรนะคะวัฒนธรรมองค์กรนักศึกษาคงทราบดีอยู่แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้แต่ว่าส่งผลอย่างมากเลยนะคะต่อ ภาพรวมในการทำงานของบริษัทนะคะซึ่งหน้าที่สำคัญเลยของเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยก็ทำให้ คนเป็นชี้นำแนวทางให้รู้สึกเป็นอันหนึ่งเดียวกันไปในทางเดียวกันแล้วก็ถ้าเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่ดีก็จะทำให้องค์กรประสบความสำเร็จนะคะ สิ่งต่างๆนะคะที่ทำให้เกิดวัฒนธรรมองค์กรมีทั้งเรื่องของปัจจัยภายในและภายนอกนะคะ ถ้าปัจจัยภายนอกที่มีส่วนช่วยในการสร้างให้เกิดวัฒนธรรมองค์กรได้แก่นะคะเรื่องของชื่อเสียงกิตติศัพท์ที่องค์กรได้รับเนาะมีคนเขา ให้ มีคนเขาบอกว่าองค์กรนี้ดีเรื่องนี้ประเด็นนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ คนในองค์กรเนี่ยรับคำแนะนำคำติชมเหล่านั้นมาแล้วก็มาสร้างหล่อหลอมให้เป็นวัฒนธรรมองค์กรที่เข้มแข็งขององค์กรนั่นเองนะคะทีนี้ปัจจัยต่างๆก็มีผลต่อการทำให้เกิดวัฒนธรรมองค์กรนะคะอย่างเช่นเรื่องของ ความคุ้นเคยกันการสื่อสารกันในองค์กรหรือการแข่งขันอะไรต่างๆเหล่านี้ก็มีผลนะคะที่ทำให้เกิดการสร้างวัฒนธรรมองค์กรเกิดขึ้นนะคะทีนี้วัฒนธรรมองค์กรก็มีหลายแบบเนาะอ่าซึ่งแต่ละประเภทเนี่ยก็จะแสดงออกไม่เหมือนกันนะคะอย่าง วัฒนธรรมที่ ชอบเสี่ยงและเน้นนวัตกรรมใช่ไหมคะ innovation and risk เนี่ยก็จะเป็น มี ความท้าทายในการทำงานใช่ไหมเน้นความคิดสร้างสรรค์นะคะหรือวัฒนธรรมองค์กรที่เน้นเรื่องของ people นะคะเน้นเรื่องของคนเนี่ยก็จะเป็น เป็นองค์กรที่มีความเห็นอกเห็นใจกันอะไรต่างๆนานาเหล่านี้นักศึกษาลองไปดูนะแต่ละวัฒนธรรมองค์กรก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะ หรือวัฒนธรรมองค์กรบางอย่างเนี่ยก็ ทำงานตามกระบวนการนะคะหรือ process เหล่านี้ก็จะเป็น เน้นการ ทำงานที่ยึดลูกค้าเป็นหลักนะคะกระตุ้นการทำงานเป็นทีมนะคะ วัฒนธรรมองค์กรที่แสดงออกผ่านทาง สามรูปแบบหลักๆนะคะก็คือ ระดับของวัฒนธรรมองค์กรมีทั้งกายภาพระดับค่านิยมหรือฐานคตินะคะสิ่งที่ลึกที่สุด นะคะก็คือเป็นสิ่งที่แสดงออกโดยอาจจะไม่รู้สึกตัวแต่สะท้อนถึงความเชื่อของกลุ่มคนเนี่ยก็คือเป็นขั้นถึงฐานคติเลยนะคะ ขั้นค่านิยมก็จะเป็นอะไรที่ทำร่วมๆกันในทิศทางเดียวกันหรือถ้าแสดงออกให้เห็นผ่านทางโลโก้เครื่องแต่งกายอะไรแบบนี้อาจจะเป็นวัฒนธรรมทางกายภาพนะคะ ตัวอย่างนะคะวัฒนธรรมหน่วยงาน Corporate Culture นักศึกษาได้ทำรายงานนำเสนอกันแล้วนะคะว่า Corporate Culture คือ การแสดงออกขององค์กรนั้นๆที่ มีวัฒนธรรมที่แกร่งใช่ไหมคะแสดงออกมาอย่างตัวอย่างในหนังสือเขาก็ได้พูดถึงบริษัท สาม เอ็ม ใช่ไหมคะที่เน้นการสร้าง ความคิดสร้างสรรค์การกล้าเสี่ยงการยอมรับอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งแต่ละประเทศนะคะก็จะมีรูปแบบวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนกันเราก็จะเรียกว่าวัฒนธรรมข้ามชาตินะคะหรือ cross culture นะคะ แต่ละประเทศก็จะ มีรูปแบบใช่ไหมคะการจัดสรรอำนาจในสังคมการหลีกเลี่ยงความไม่แน่นอนนะคะ ปัจเจกนิยมหรือเรื่องของชายหญิงเนี่ยซึ่งแตกต่างกันนะคะ อย่างประเทศไทยเนี่ยเราก็จะค่อนข้างเน้นความแน่นอนใช่ไหมคะคนไทยชอบความมั่นคงแน่นอนนะคะแต่ว่าตรงข้ามกับเราเลยก็คืออเมริกาใช่ไหมคะที่ ชอบความเสี่ยงก็คือ เลี่ยงความไม่แน่นอนก็คือแบบ ทำอะไรก็ได้ที่ความไม่แน่นอนค่อนข้างความแน่นอนค่อนข้างต่ำนะคะประเทศอเมริกาแบบนั้นนะคะ ซึ่งนักศึกษาก็ลองดูว่าในแต่ละประเทศเนี่ยก็มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันนะคะ การที่เราจะไปอาศัยหรืออยู่ตรงไหนเนี่ยเราก็ต้องมีการปรับตัวใช่ไหมคะให้เข้ากับประเทศนั้นๆซึ่งไม่ใช่ว่าเราจะคือถ้ามันเปลี่ยนถึงขั้นฐานคติเลยเนี่ยมันก็จะยากเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูศึกษาวัฒนธรรมที่สามารถใกล้เคียงกับเราแล้วเราไปอยู่ได้ง่ายไม่ทำให้เกิดการเปลี่ยนมากเกินไปนะคะ ซึ่งวัฒนธรรมองค์กรก็จะมีจุดอ่อนนะคะมันก็ไม่ได้มีแค่จุดดีเท่านั้นก็คือบางครั้งเนี่ยวัฒนธรรมองค์กรที่มากเกินไปนะคะมันก็จะเป็นอุปสรรคต่อการสร้างผลงานได้เพราะว่าคนแบบเอ่อเน้นผูกพันเหนียวแน่นไม่ได้เน้นกลุ่มคนใหม่ๆมาทำให้บางครั้งผลงานก็จะเป็นอะไรเดิมๆนะคะแล้วก็เป็นอุปสรรค จุดอ่อนของวัฒนธรรมเนี่ยก็ทำให้บางครั้งเราก็หลีกเลี่ยงความแตกต่างนะคะแล้วก็ ในอนาคตเผื่อกิจการมีการควบรวมเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการต่อต้านกันเกิดขึ้นนะคะต่อมาในบทที่แปดนะคะเรื่องอำนาจการติดต่อสื่อสารและการจูงใจมีสามประเด็นหลักๆเลยเรามาดูเรื่องอำนาจนะคะ อำนาจเนี่ย นะคะตามแนวความคิดนะคะของนักทฤษฎีซึ่งก็คือคุณแม็กเวบเบอร์นะคะ ตามแนวคิดทฤษฎีนะคะของคุณแม็กเวบเบอร์นะคะก็บอกว่าอำนาจเนี่ยมีสามรูปแบบคืออำนาจหน้าที่แบบดั้งเดิมนะคะอ่า อำนาจหน้าที่ตามความสามารถพิเศษแล้วอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายนะคะ ซึ่งแต่ละรูปแบบก็แตกต่างกันไปนะคะหน้าที่ตามกฎหมายก็เป็นได้มาจาก หน่วยงานสายงานนะคะข้อกำหนดทางกฎหมายหน้าที่ อำนาจที่มาจาก แบบดั้งเดิมคือมาจาก พิธีกรรมหรือมาจากความเชื่อทัศนคติอะไรต่างๆนะคะ ทีนี้ประเภทของอำนาจนะคะก็มีหลายรูปแบบนักศึกษาลองไปดูมีหลายแนวคิดทฤษฎีนะคะแหล่งที่มาของอำนาจนะคะมาทั้งตามอำนาจหน้าที่นะมาจากอำนาจส่วนบุคคลนะอ่ะบางคนนี่ก็มีอำนาจส่วนบุคคลมาจาก การมีความเชี่ยวชาญใช่ไหมอย่างที่อาจารย์เคยยกตัวอย่างไว้ว่า เวลาเราไปหาหมอเนี่ยเราก็ต้องรับฟังคำที่หมอพูดเราก็ไม่ได้ไปเถียงหมอเพราะนี่เป็นอำนาจที่มาจากความเชี่ยวชาญของเขาซึ่งเป็นอำนาจส่วนบุคคลนะคะ หรืออำนาจที่มาจากการเป็นเจ้าของอำนาจที่มาจากการจัดสรรทรัพยากรนะคะอำนาจที่มาจากการ แสวงหาโอกาสนะคะอำนาจที่มาจากการแก้ไขปัญหาที่สำคัญแล้วก็อำนาจที่มาจากการใกล้ชิดผู้มีอำนาจนะคะอันนี้คือแหล่งที่มาของอำนาจ ต่อมานะคะ เรามาดูนะคะเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะ communication นะคะ การติดต่อสื่อสารเนี่ยก็อย่างที่อาจารย์บอกไปองค์ประกอบของการสื่อสารก็มีทั้ง เจ็ด รูปแบบนะคะ ส่งสื่อสารเริ่มจากผู้ส่งข่าวสารไปจนไปถึงขั้นสุดท้ายต้องมี feedback นะคะ ย้อนกลับข้อมูลกลับมานะคะ ทีนี้นักศึกษาลองมาดูใน ประเภทของการติดต่อสื่อสารนะคะ มีทั้งแบบเป็นทางการไม่เป็นทางการนะคะ แบบเป็นทางการคือการติดต่อสื่อสารทางสายงานสายการบังคับบัญชานะคะ การสื่อสารไม่เป็นทางการก็ มาจากความสนิทสนมคุ้นเคยนะคะ ทีนี้นะคะ การติดต่อสื่อสารที่เป็นทางการนะคะ มีรูปแบบอะไรบ้าง แบบแรกก็คือจาก บนลงล่างนะคะ การติดต่อสื่อสารจากบนลงล่างนะคะ หรือที่เรียกว่า upward communication นะคะ อ่าก็คือเป็นการสื่อสารตามสายการบังคับบัญชานั่นเอง ผู้บริหารเป็นคนคิดตัดสินใจแล้วก็สื่อสารต่อมาในรูปของการประชุม นะคะ ถ่ายทอดข้อมูลนะคะ ต่อมาการสื่อสารแบบนะคะ downward communication ก็คือการสื่อสารจากล่างขึ้นบนนะคะ เป็นการ สื่อสารที่ ให้ข้อมูลนะคะ จาก อขออภัยนะคะ เมื่อกี้อาจารย์พูดผิดนะคะ การสื่อสารจากบนลงล่างคือ downward communication นะคะ การสื่อสารแบบ upward communication คือจากล่าง ขึ้นบนนะคะ ก็เป็นการ ระหว่าง ผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชา โดยผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยจะส่งข้อมูลขึ้นไปนะคะ เป็นการสื่อสารแบบนั้นนะคะ หรือการสื่อสารแบบแนวนอนแนวราบนะคะ lateral communication ก็เป็นสื่อสารระหว่างสายการบังคับบัญชานะคะ พูดคุยกันนะคะ และทีนี้นะคะ การสื่อสารไม่เป็นทางการคือไม่ได้ตามสายการบังคับบัญชานะ อาจจะเป็นการพูดข่าวลือส่งต่อข้อมูลอะไรต่างๆ แต่ข้อดีคือเป็นการสื่อสารที่รวดเร็วนะคะ มีทั้งแบบอะไร แบบลูกโซ่นะคะ แบบวงล้อแบบทุกช่องทางนะคะ อ่ะก็แบบทุกช่องทางก็ทำให้การสื่อสารแบบรวดเร็วที่สุดนะคะ เพราะว่าไปได้หลากหลายวิธีแต่ไม่แน่ใจเรื่องความถูกต้องนะคะ อ่ะประเด็นต่อมาคือเรื่องของ การจูงใจนะคะ motivation การจูงใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้คนเราเนี่ยแสดงพฤติกรรมต่างๆออกมานะคะ ในเพราะฉะนั้นผู้บริหารเนี่ยต้องรู้จักวิธีการจูงใจนะเพื่อให้คนแบบทำงานด้วยความเต็มใจเต็มที่นะคะ เพราะว่ามันมีความสำคัญต่อองค์กรต่อผู้บริหารต่อผู้ปฏิบัติการเองนะคะ ทีนี้นะคะ กระบวนการจูงใจนะคะ ก็มีหลากหลายรูปแบบนะนักศึกษาลองไปดูนะคะ เริ่มกระบวนการเริ่มตั้งแต่อะไรเพื่อตอบสนองความเพื่อเป้าหมายสูงสุดของการจูงใจเพื่อให้ลดความเครียดนะน้องนักศึกษาลองไปดูวงจรนะคะ ทีนี้วิธีการจูงใจมีหลักๆอยู่สามรูปแบบเลยนะคะ แบบแรกก็คือการจูงใจด้วยการให้รางวัลตอบแทนนะคะ อ่ะก็คือ รางวัลเนี่ยเป็นทั้งตัวเงินแล้วก็ไม่ใช่ตัวเงินนะคะ หรือการจูงใจต่อมาด้วยงานนะคะ การจูงใจด้วยงานเป็นการออกแบบงานที่ทำให้คนรู้สึกภาคภูมิใจในการทำงานนะคะ เรามาดูนะการจูงใจด้วยงานเนี่ยมี หลักๆอยู่สามรูปแบบเลยนะคะ แบบแรกก็คือการขยายขอบเขตงานนะคะ หรือ job enlargement นะคะ การขยายขอบเขตงานก็คือ เพิ่มขอบเขตงานในแนวนอนนะคะ horizontal ทำให้วิธีการมอบหมายงานให้พนักงานรับผิดชอบงานมีงานมากขึ้นนะคะ โดยพนักงานต้องมีความ รับผิดชอบมากขึ้นในความแต่ความลึกของงานยังเท่าเดิมก็คือทำให้คนรู้สึกภูมิใจว่าเราแบบได้มีส่วนสำคัญทำงานหลากหลายนะคะ อ่ะสองนะคะ การเพิ่มเนื้องานหรือ job enrichment นะคะ เป็นการเพิ่มเนื้องานตามแนวดิ่งก็คือทำให้มีความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะ แล้วเหมือนรับผิดชอบในเชิงลึกขึ้น ได้รู้ทั้งกระบวนการตั้งแต่เริ่มต้นจนสำเร็จนะคะ แบบนี้เนี่ย job enrichment มักจะทำเพื่อเหมาะกับคนที่จะเตรียมตัวเป็นหัวหน้างานในอนาคตนะคะ ต่อมาการหมุนเวียนเปลี่ยนงานหรือ job rotation นะคะ job rotation เป็นการเปลี่ยนหน้าที่การทำงานภายในระดับเดียวกันเพื่อลดความเบื่อหน่ายเนาะทำให้คนได้เปลี่ยนบรรยากาศในการทำงานนะคะ และสะสมประสบการณ์ในการทำงานที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ อันนี้คือ การจูงใจด้วยตัวงาน แล้ว สาม การจูงใจด้วยการบริหารก็คือ เตรียมความพร้อมเนาะให้เขาเป็นผู้บริหารในอนาคตให้เกิดโอกาสความก้าวหน้านะคะ ในสายงานนะคะ ให้เขาได้เรียนรู้วิธีการทำงานต่างๆ มีวิธีการหลากหลาย เช่นการบริหารงานโดยวัตถุประสงค์นะคะ เอ็ม บี โอ การให้มีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานนะคะ การทำงานเป็นทีมอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ทฤษฎีการจูงใจมีหลากหลายรูปแบบเลยจำได้ไหมของนักทฤษฎีแต่ละคนนะคะ คุณ ใครบ้างนะที่นักศึกษาต้องทำความเข้าใจนะตั้งแต่ ทฤษฎีการจูงใจของเฮิร์สเบิร์กนะจำนักทฤษฎีได้ไหมนะคะเฟเดริกเฮิร์สเบิร์กนะคะ Hygiene Factor กับ Motivator Factor นะคะ คุณ อับราฮัมมาสโลใช่ไหมคะ ทฤษฎีลำดับขั้นความต้องการของมาสโลนะคะ ทฤษฎีความต้องการของอัลเดอร์เฟอร์นะ ทฤษฎีความต้องการของแมคคาเลนจำได้อยู่ไหมนะคะ กลุ่มคนเหล่านี้เป็นกลุ่มทฤษฎีเนื้อหาของการจูงใจนะคะ อ่าแล้วยังมีกลุ่มนะคะทฤษฎีของกระบวนการจูงใจมีใครบ้างนะคะทฤษฎีความเสมอภาคของอดัมทฤษฎีความคาดหวังของวูมนะคะ แล้วก็สุดท้ายยังมีกลุ่มทฤษฎีที่ศึกษาการเสริมสร้างเพื่อการจูงใจนะคะ โดยเป็นทฤษฎีของ การเสริมแรงของสกินเนอร์ทฤษฎีการเรียนรู้ทางสังคมของแมนดูล่านะคะแล้วก็ทฤษฎีการจูงใจต่างๆนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูบทที่เก้านะคะองค์การสมัยใหม่ องค์การสมัยใหม่นะคะ อ่ะก็คือเป็นองค์การที่ไม่ใช่รูปแบบของระบบราชการนั่นเองเพราะว่า มีการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะให้เหมาะสมกับยุคสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าแนวทางเดิมของระบบราชการเนี่ยมันทำให้เกิดความล่าช้านะไม่ยืดหยุ่นอะไรต่างๆนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นแนวความคิดของทฤษฎีองค์การสมัยใหม่ก็จะคืออ่าเน้นการเป็นองค์กรแบบสิ่งมีชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะโดยสิ่งมีองค์การแบบสิ่งมีชีวิตคือ อ่า เป็นการสื่อสารแบบรอบทิศทางมากยิ่งขึ้นให้คนได้มีการ เสนอแนวความคิดการรับฟังความคิดเห็นยืดหยุ่นนะคะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆนะคะแล้วก็ไม่ได้แบบเป็นลำดับขั้นการบังคับบัญชามากเกินไปรูปแบบองค์กรไม่เป็นทางการมากเกินไปนะคะ ทีนี้นักศึกษามาดูเรื่องของการเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้นะคะ องค์กรแห่งการเรียนรู้เนี่ยนะคะมีทั้งเรื่องของแบบการเรียนรู้แบบ วงจรเดียวใช่ไหมคะแล้วก็แบบสองวงจรนะคะ แบบวงจรเดียวเนี่ยเราก็ให้ความสำคัญกับการตอบสนองความต้องการของสิ่งแวดล้อมเพื่อปรับปรุงองค์กรให้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ตรวจหาแก้ไขข้อผิดพลาดในการดำเนินงานที่เกิดขึ้นเป็นประจำอันนี้ก็จะเป็นแนวความคิดของวงจรเดียวทีนี้ เมื่อเป็นการเรียนรู้แบบสองวงจรแล้วนะคะก็ มีการ ตั้งคำถามเกี่ยวกับวิธีการดำเนินงานที่ผ่านมาด้วยนะคะแล้วก็เรียนรู้วิเคราะห์นะคะ ปรับเปลี่ยนนโยบายสถานการณ์ให้มันเหมาะสมนะคะ ทีนี้ก็จะมีนักทฤษฎีหลายคนนะคะต่อมาที่เราให้ความสำคัญก็คือแนวความคิดของเซงเก้นะคะ อ่าเขาบอกว่าการเรียนรู้นะคะ ในองค์การเนี่ยนะคะควรที่จะมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเองมีตัวแบบในใจการเรียนรู้ทีมงานการมีวิสัยทัศน์ร่วมกันแล้วก็การคิดอย่างเป็นระบบนะคะ การเรียนรู้โดยการ ลำดับขั้นของการเรียนรู้มีอะไรบ้างนะคะ การประเภทขององค์การแห่งการเรียนรู้เนี่ยก็มีสี่รูปแบบ คือเริ่มจากเป็นองค์การที่รับรู้นะคะ ขั้นแรกคือ knowing organization ก็คือมีการแก้ไขข้อผิดพลาดในงานประจำภายใต้เงื่อนไขที่ปฏิบัติมานะคะ แล้วก็พัฒนาขึ้นมาเป็นองค์การที่เข้าใจ understanding นะคะ ก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นองค์การที่คิดได้แล้วในที่สุดก็คือขั้นสุดท้ายเป็นองค์การแห่งการเรียนรู้นะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูเรื่องขององค์การเสมือน นะคะ องค์การเสมือนจริงคือเป็นองค์การที่ ในการทำงานเนี่ยไม่จำเป็นต้องมารวมตัวกันนะคะ ระยะทางไม่เป็นอุปสรรคในการทำงานนะคะ การขยายตัวง่ายมากขึ้นธุรกิจแม้จะเป็นขนาดเล็ก แต่ก็สามารถสร้างเครือเครือข่ายนะคะ เพื่อให้เกิดการแข่งขันในธุรกิจได้ง่ายมากขึ้นนะคะ แต่ข้อเสียคือพนักงานอาจจะไม่มีความผูกพันในองค์กรทางด้านสังคมเนาะ เพราะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นะคะ ต่อมาก็เป็นเรื่องของแบบจำลองต่างๆนะ ความ การที่เป็นองค์กรแห่งความเป็นเลิศเนี่ยจะมี การศึกษาด้วยเกณฑ์ของ พี เอ็ม คิว เอ นะคะ คือองค์การแห่งความเป็นเลิศมีมีมิติต่างๆนะคะ ที่ต้องศึกษามีกี่มิติ เราลองไปดูนะ เริ่มจากอะไรนะคะ ทีนี้นะคะ เรามาดูนะคะว่าเครื่องมือที่ สามารถใช้ในในการศึกษากลยุทธ์นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ตัวแบบ ห้า เอส นะคะ จำได้ไหมตัวแบบ ห้า เอส ของใครนะคะ มี small ใช่ไหม small smart อะไรนักศึกษาลองไปดูจำให้ได้นะว่ามีอะไรบ้างนะคะ สุดท้ายนะคะ บทสุดท้ายบทที่สิบ การบริหารจัดการสมัยใหม่นะคะ มีเครื่องมือหลายตัวเลยนะคะ การรื้อปรับระบบนะคะ หรือ re-engineering นะคะ คืออะไรนะคะ คือการรื้อเปลี่ยนแปลงใหม่เลยใช่ไหมนะคะ เป็นการนำกระบวนการจัดการใหม่มาแทนกระบวนการที่ใช้อยู่เดิมนะ โดยต้องยกเลิกระบบเดิมด้วยถึงจะเรียกว่า re-engineering นะคะ มีขั้นตอนอย่างไรขั้นตอนแรกต้องทำอะไรกำหนดสิ่งที่ต้องทำก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็ไปสู่ขั้นสุดท้ายขั้นต่างๆนะคะ downsizing คืออะไรคะ การลดขนาดองค์กรทำไมต้องทำล่ะคะ อ่าก็มีหลายสาเหตุนะ อาจจะแบบเออเกิดจากยอดขายของกิจการมันลดลงเนาะทำให้รายได้อะไรต่างๆลดลง แล้วก็ลดต้นทุน อาจจะลดคนลดขนาดองค์กรลงนะคะ อ่าซึ่งมันมีประโยชน์อยู่แล้วแหละ มันทำให้ อ่าองค์กรได้รับประโยชน์ในหลายด้านนะคะ ทีนี้นะคะ Balance Scorecard เป็นเครื่องมือ ที่ทำให้เราเรียนรู้ว่า ทำยังไงให้มันสมดุลเนาะการวิเคราะห์ทั้งสี่ด้านนะคะ ด้านการเงิน ด้านลูกค้า ด้านการบริหารงานภายใน ด้านการเรียนรู้และการพัฒนานะคะ ะซึ่งมันหมายความว่ายังไงนะนักศึกษาลองดูนะแต่ละด้านนะคะ ซึ่งตรงกลางหัวใจหลักของ Balance Scorecard ก็คือต้องเอาวิสัยทัศน์ขององค์กรไว้เป็นหลักนะ เวลาวิเคราะห์แต่ละเรื่องต้องอยู่ภายในกรอบของวิสัยทัศน์ขององค์กรนะคะ ต่อมา benchmarking คืออะไรคะเป้าหมายสูงสุดในการทำ benchmarking คือเพื่อให้ได้ best practice ก็คือเราไปหาองค์กรที่ดีที่โอเค เราไปหาแนวความคิดของเขามาเพื่อสร้างวิธีการทำงานที่ดีที่สุดหรือ best practice เอามาปรับประยุกต์ปรับปรุงพัฒนาของเราเองนะคะ ขั้นตอน ในการทำ benchmarking ก็มีหลายขั้นตอนนะคะ ควรเริ่มจากการ identify ก่อนเลยวิเคราะห์นะคะ identify what is to be benchmarking เราจะ ระบุอะไร เราจะทำประเด็นไหนนะคะ ระบุให้ชัดเจนว่าอะไรที่เราต้อง benchmarking นะคะ ต่อมานะคะ เรื่อง Six Sigma เพื่ออะไรคะทำไมเราต้องทำ Six Sigma เพื่อช่วยลดอะไรต่างๆนะ ให้การทำงานดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น ปรับปรุงความพึงพอใจลูกค้า ลดข้อบกพร่องต่างๆ ลดเวลาการทำงานอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ อ่าซึ่งประเด็นที่สำคัญที่เราต้องทำ Six Sigma คือมุ่งเน้นไปที่ลูกค้าเป็นหลักเลย ความพึงพอใจของลูกค้าเป็นหลัก ไม่ใช่เน้นที่ต้นทุนต่ำอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าต้นทุนต่ำอาจจะไม่ได้ส่งผลดีต่อลูกค้าก็ได้นะคะ อ่าทีนี้มันมีใครแต่ละคนนะ มีทีมงานนะในการทำ Six Sigma คนที่สำคัญที่สุดก็คือ Black Belt นะคะ Black Belt เป็นหัวหน้าโครงการนะที่จะต้องคอยทำงานจริงนะทำงานเต็มที่ ซึ่งคนจะเป็น Black Belt ได้ต้องเป็นผู้บริหารนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้บริหารระดับกลางนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ทำงานจริงมากที่สุดนะคะ แต่ถ้าคนที่ไม่ได้ทำงานจริง แต่ว่าต้องให้ยกตำแหน่งให้เขาแหละ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของกิจการเป็นประธานคือแชมเปี้ยนบริหารนั่นเองนะคะ เราก็ไปดูรายละเอียดนะคะ แต่ละข้อคืออะไร Six Sigma นะคะ ห่วงโซ่คุณค่า คืออะไรนะคะ ห่วงโซ่คุณค่าเนี่ยเราทำเพื่อให้เกิดคุณภาพการให้บริการแก่ลูกค้าให้มันดีขึ้น นะคะ ซึ่ง กลยุทธ์ในการวิเคราะห์ห่วงโซ่คุณค่าก็มีหลายเรื่องทั้งเรื่องของการลงทุนในเทคโนโลยีวัฒนภาวะผู้นำวัฒนธรรมองค์กรและทัศนคตินะคะ อ่ะตัวต่อมา ที คิว เอ็ม Total Quality Management นะคะ เป็นการบริหารจัดการคุณภาพแบบเบ็ดเสร็จนะคะ เป็นแนวคิดของ Kano นะคะ หรือบางครั้งเราเรียกว่า Kano Model นะคะ อ่าซึ่งมีหลายทางที่เราวิเคราะห์เนาะแนวทางการจูงใจเทคนิคต่างๆ แล้วก็ช่องทางการปรับปรุงงานนะคะ อ่าต่อมานะคะ เรามาดู ที คิว เอ็ม เนี่ย เราก็ยังออกมาในรูปของ สร้างออกมาในรูปของบ้านนะ The Kano ที คิว เอ็ม Model นะคะ โดยรูปบ้านเนาะล่างสุดเลยต้องเริ่มต้นจากเทคโนโลยีนะคะ Instinct Technology นะเป็นพื้นฐานนะคะ ทีนี้เรามาดูสุดท้ายนะเจ็ดสอ เจ็ดสอมีอะไรบ้างนะคะลำดับหนึ่งคืออะไรคะ สสางอ่า สุดท้ายคืออะไรนะคะ สิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะโดยหลักอะไร หนึ่ง เอ สาม อาร์ ใช่ไหมคะ คืออะไรนักศึกษาลองดูอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่ะแต่ละขั้นทำไมต้องปฏิบัติอย่างไรนะคะ นักศึกษาลองไปเรียนรู้ดูนะคะซึ่งข้อสอบก็ จะออกเนื้อหาประมาณนี้นะคะนักศึกษาลอง อ่านทำความเข้าใจมากยิ่งขึ้นของนักศึกษาประสบความสำเร็จโชคดีในการสอบสวัสดีค่ะ